วันนี้ค่ะจะมีรถแบรนด์ตลาดราคาจับต้องได้นะคะ แล้วก็เป็นขวัญใจชาวเมืองเลยนะคะ กระจังหน้าคันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะคะ คอนโซลก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสี rose gold นะคะ ลูกค้าเป็นตัวพิเศษของเขาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะจะมีรถแบรนด์ตลาดราคาจับต้องได้นะคะ แล้วก็เป็นขวัญใจชาวเมืองเลยนะคะ ลูกค้าแล้วบอกเลยว่าเป็นดีไซน์ที่ออกมาเท่าไหร่นะคะ ก็ขายดิบขายดีนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios 1.5 ตัวนี้เป็นตัว MID นะคะ เป็นปี 2019 ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ มาออปชั่นจัดเต็มนะคะ ลูกค้ามองแค่ด้านหน้าก็รู้แล้วนะคะ ว่าออปชั่นด้านในจะเยอะขนาดไหนนะคะ เป็น Toyota ที่ออปชั่นเยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แบบนี้เลย ไฟหน้าค่อนข้างที่จะดูโฉบเฉี่ยวเลยนะคะ ดูทันสมัยแล้วก็สปอร์ตมากๆเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้จะมีไฟ Daytime ให้ในส่วนของด้านล่างด้วยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าคันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าล้อคันนี้นะคะรมดำด้วยสีเทานะคะ ลูกค้าแล้วก็เป็นยางของดันลบนะคะ ยางปีใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของกระจกตัวนี้จะเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกให้แล้วนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ในส่วนของบอกเลยนะคะว่าด้านหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะดีไซน์ ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ลูกค้าตัวนี้นะคะจะเป็นไฟค่อนข้างที่จะคล้ายตัว C นะคะ ลูกค้าค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ลูกค้าตัวนี้เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคันนี้อยู่ครบนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจอมจะเปิดให้ชมนะคะ ในส่วนของคันนี้คือบอกเลยว่าไม่เคยใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือด้านในนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะจำสามารถนอนได้2คนเลยนะลูกค้าด้านในคือถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะสำหรับใครเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ ลูกค้า เครื่อง 1.5 คือเอาอยู่เลยนะคะ ในส่วนของด้านในค่ะ ลูกค้า เป็น Toyota ที่ออปชั่นค่อนข้างที่จะเยอะแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในคือผู้หญิงมากผู้หญิงจ๋าเลยนะลูกค้าในส่วนของด้านในนะคะ ให้ดูในส่วนของคอนโซลก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสี rose gold นะคะ ลูกค้าเป็นตัวพิเศษของเขาเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ1จุดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยนะคะแอร์แบ็กให้คู่หน้านะคะ แล้วก็ระบบการลื่นไถลนะคะ เวลาที่ลูกค้าขับขี่ไปเนี่ยแล้วก็เกิดฝนตกนะคะ ลูกค้าสามารถกดตัวนี้ได้เลยนะคะ จะควบคุมในส่วนของการทรงตัวให้ลูกค้านะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางค่ะ ลูกค้าจะได้หน้าจอแบบ LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ กล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมี คอยบอกอยู่เลยนะคะ ลูกค้าว่าเฮ้ยจะใกล้ถึงจุดที่อันตรายแล้วหรือยังนะคะ ในส่วนของแอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่ายสบายๆเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยนะว่าเครื่องยนต์ 1.5 เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันได้เลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของเบาะค่ะตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ลูกค้าแล้วก็เบาะเนี่ยไม่มีรอยขาดเลยนะคะ ลูกค้าถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะ ในส่วนของราคามีใครอยากฟังราคาแล้วหรือยังนะคะ ราคาคันนี้นะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้รถที่เป็นแบรนด์หลักไปใช้นะคะออปชั่นจัดเต็มนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับใครนะคะอยากชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะน้องจำยินดีต้อนรับและบริการลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำแล้วก็เจ้าสุดสวยคันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ